ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันปลูกต้นไม้รอบคูเมืองพร้อมทำตามสัญญาหากต้นไม้ตายต้องกระโดดน้ำคูเมืองเพื่อสัญญาว่าจะดูแลต้นไม้ที่ปลูกเป็นอย่างดี ตำรวจภูธรภาค 5 แถลงผลการกวาดล้างอาชญากรรมก่อนเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมของกลางเป็นยาเสพติดและอาวุธปืนจำนวนมาก เทศบาลเมืองแม่เหียะสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจทหารตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่สุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมและทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน หลายหน่วยงานร่วมเปิดงานศิลปหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายแหล่งศิลปหัตถกรรมของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญเที่ยวงานปายมิวสิกเฟสติวัล 2-3 มกราคม 2559 นี้ สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันพุธที่ 30 ธันวาคม 2558 พบกันเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมหลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะคะเนื่องจากว่าลาป่วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมวันนี้กลับมานำเสนอข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันค่ะทางหน้าจอแห่งนี้ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 ช่องหมายเลข 30 และทางช่องไฮนอตนิวค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการ กระโดดน้ำคูเมืองนะคะเพื่อเป็นสัญญาณนะคะในการที่จะให้คำมั่นสัญญาค่ะในการปลูกต้นไม้นะคะซึ่งกิจกรรมนี้เป็นของเครือข่ายมือเย็นเมืองเย็นค่ะซึ่งก็มีการปลูกต้นไม้บริเวณรอบคูเมืองกันนะคะแล้วก็มีการสัญญากันว่าหากใครนะคะทำให้ต้นไม้ตายหรือว่าปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ตายจะต้องมากระโดดน้ำคูเมืองเพื่อเป็นสัญญาว่าจะดูแลต้นไม้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ที่บริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่นายไพศาลสุรธรรมวิทย์เลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นประธานเปิดโครงการมือเย็นเมืองเย็นโดยโครงการนี้จัดทำขึ้นด้วยความตั้งใจของกลุ่มเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความใฝ่ฝันอยากเปลี่ยนเมืองให้ร่มเย็นไปด้วยต้นไม้ โดยเริ่มจากการปลูกต้นไม้กว่า 200 ต้นค่ะในบริเวณรอบคูเมืองนะคะซึ่งในบริเวณรอบคูเมืองเองก็มีในส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่คอยดูแลอยู่ค่ะทั้งคอยรดน้ำต้นไม้นะคะต่างๆและก็คอยให้ความช่วยเหลือแก่โครงการมือเย็นเมืองเย็นด้วยค่ะจึงได้มีการปลูกต้นไม้ในบริเวณพื้นที่รอบคูเมืองนะคะเพื่อทำให้บ้านเมืองร่มรื่นด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านเยาวชนและเทศบาลนครเชียงใหม่รวมไปถึงการช่วยเหลือของทุกๆคนค่ะที่อยากให้เมืองเชียงใหม่มีความร่มเย็นนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการท้ากันค่ะกระโดดน้ำในคูเมืองนะคะเพื่อเป็นสัญญาว่าหากใครปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ตายนะคะจะต้องมากระโดดน้ำคูเมืองค่ะซึ่งกิจกรรมนี้เองก็จะส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนหันมาใส่ใจการปลูกต้นไม้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองสีเขียวในอนาคตค่ะ
เรามีกิจกรรมในการปลูกต้นไม้รอบๆคูเมือง จำนวนหลายร้อยต้นนะครับ ที่ปลูกไปงวดสุดท้ายนี่ประมาณเกือบ200ต้น ก็มีการพูดคุยกันนะครับ โดยที่ น้องๆนะครับที่มาร่วมกันปลูกต้นไม้เนี่ยเขาก็คุยกันว่าถ้าหากว่าต้นไม้เนี่ยเกิดตายลง เราก็ควรจะต้องมาร่วมกันรับผิดชอบนะครับเขาก็เลยบอกว่ามันอย่างนั้นนะถ้าต้นไม้ใครตายเนี่ยก็ต้องมากระโดดน้ำในคูเมืองกันนะครับ
ค่ะต่อกันที่การกวาดล้างอาชญากรรมรวมไปถึงอบายมุขแล้วก็ยาเสพติดต่างๆนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีค่ะของทางตำรวจภูธรภาค 5 นะคะซึ่งในการกวาดล้างในครั้งนี้สามารถยึดของกลางทั้งอาวุธปืนแล้วก็ยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากค่ะ ที่ตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจสืบสวนภาค 5 ร่วมกันแถลงผลการกวาดล้างปราบปรามยาเสพติดอาชญากรรมอบายมุขจราจรและปัญหาสังคมภายใต้ยุทธการพิทักษ์ภัยให้ประชาชนเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะในการจับกุมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการจับกุมอาชญากรรมเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยตำรวจภูธรภาค 5 นะคะได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นครั้งใหญ่เป็นครั้งที่ 2 ค่ะและจะทำต่อเนื่องในทุกๆเดือนในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะสำหรับผลการกวาดล้างในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่าได้ 181 หมายนะคะผู้ต้องหา 211 คนค่ะผู้ต้องหาในคดียาเสพติดนะคะ595 หมายนะคะผู้ต้องหา 639 คนค่ะของกลางยาบ้า 1,590,949 เม็ดยาไอซ์นะคะ13 กิโลกรัมค่ะเฮโรอีนอีกกว่า 40 กรัมฝิ่นและกัญชาอีกจำนวนหนึ่งค่ะนอกจากนี้นะคะยังทำการจับกุมผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง 131 รายค่ะกลุ่มอาชญากรข้ามชาติอีก 1 รายนะคะเป็นผู้ต้องหา 2 คนค่ะตรวจยึดอาวุธปืนได้ทั้งหมด 58 กระบอกค่ะ แน่นอนนะคะว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีแบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็ต้องตรึงกำลังกันอย่างหนาแน่นนะคะเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ค่ะเช่นเดียวกันกับที่เทศบาลเมืองแม่เหียนะคะคุณผู้ชมก็ได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดค่ะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะคะในโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะที่บริเวณจุดตรวจจุดสกัดหมู่ที่ 3 บริเวณคลองชลประทานบ้านป่าจี้ตำบลแม่เหียนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะภายใต้งานนะคะสุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ 2559 ค่ะโดยมีดร.ธนวัฒน์ยอดใจนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแม่เหียกล่าวรายงานและมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นขนส่งจังหวัดเชียงใหม่กำนันตำบลแม่เหียผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าเนื่องจากในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปีจะมีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวันทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะซึ่งก็สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมากนะคะซึ่งอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นเมาแล้วขับขับรถด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดการไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะการดำเนินการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะจะต้องดำเนินการในทุกระดับผลักดันให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชนในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนซึ่งทุกฝ่ายต้องดำเนินการให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะเพื่อที่จะลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางท้องถนนให้ได้มากที่สุดค่ะ
เพื่อ รักษาไว้ซึ่งชีวิตและทรัพย์สินนะครับของประชาชนพี่น้อง
ค่ะไปดูความร่วมมือกันบ้างนะคะซึ่งเป็นความร่วมมือในการที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมของทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะแล้วก็องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะที่ห้องอาหารยีราฟเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนายสราวุธศรีสกุลปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนและนายเบญจพลนาคประเสริฐผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการโดยมีคณะผู้บริหารบุคลากรค่ะเข้าร่วมนะคะเป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้ค่ะ โดยมีคณะผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานพัฒนาพิงคนครสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสื่อมวลชนค่ะร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้ค่ะสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนโดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ร่วมกับองค์การสวนสัตว์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในด้านการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมรวมทั้งข้อมูลด้านสัตว์ป่าเพื่ออนุรักษ์วิจัยและขยายพันธุ์เพื่ออำนวยประโยชน์ให้การบริหารจัดการสวนสัตว์ของรัฐในด้านต่างๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนการกำหนดเป้าหมายในการประสานความร่วมมือทั้งสองหน่วยงานจะได้ร่วมกันดำเนินงานในด้านต่างๆได้แก่การแลกเปลี่ยนสายพันธุ์เสือโคร่งขาวจำนวน1คู่กับสวนสัตว์เขาเขียวและการให้ความร่วมมือด้านบริหารจัดการเชิงรุกโดยนำองค์ความรู้ทางด้านวิชาการสัตว์ป่าด้านโรคสัตว์เพื่อป้องกันแก้ไขและรักษารวมถึงการแลกเปลี่ยนนะคะในด้านของการวิจัยและการขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าหลังจากนี้เราจะได้แลกเปลี่ยนในเรื่องของสารพันธุกรรมค่ะหรือว่า DNA นะคะจะทำให้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้แลกเปลี่ยนพันธุกรรมของสัตว์หลากหลายชนิดมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือบ้านถวายค่ะที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักนะคะก็ได้มีการเปิดงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายค่ะเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นนี้ค่ะนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายซึ่งเป็นทรัพย์สินทางภูมิปัญญาและมรดกล้ำค่าของบรรพชนชาวบ้านถวายนะคะจึงได้นำออกสู่สายตานักท่องเที่ยวและผู้ที่ชอบงานแกะสลักในงานศิลปหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายค่ะด้วยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลขุนคงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะคะตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องค่ะโดยจัดให้มีกิจกรรมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำของกลุ่มแม่บ้านหรือว่าการรำวงย้อนยุคนะคะสร้างความบันเทิงให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะการสาธิตการแกะสลักค่ะเดินเส้นแต่งสีที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวร่วมคิดร่วมทำร่วมภาคภูมิใจนะคะการประกวดและจำหน่ายสินค้างานไม้แกะสลักฝีมือดี ราคาย่อมเยาค่ะซึ่งงานนี้นะคะ1ปีมีเพียง1ครั้งค่ะเพื่อที่จะคืนกำไรให้กับสังคมนั่นเองค่ะศูนย์หัตถกรรมบ้านถวายสองฝั่งคลองนะคะตั้งอยู่บริเวณใจกลางหมู่บ้านถวายที่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของงานแกะสลักที่แท้จริงค่ะมีร้านค้าหัตถกรรมอยู่บริเวณสองข้างคลองชลประทานนะคะมีการประดับตกแต่งพื้นที่ด้วยสถาปัตยกรรมล้านนาค่ะมีภูมิทัศน์ที่สวยงามภายใต้บรรยากาศวิถีชีวิตหมู่บ้านไม้แกะสลักบ้านถวายนะคะจนทำให้ผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลักได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันค่ะ มีสินค้าให้เลือกกันหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นงานแกะสลักเป็นรูปสัตว์ในป่าหิมพานต์ค่ะตลอดจนของตกแต่งบ้านอีกมากมายนะคะดอกไม้กรอบรูปกรอบกระจกโคมไฟต่างๆค่ะรวมถึงแจกันดอกไม้หลายขนาดตลอดจนเฟอร์นิเจอร์ไม้คุณภาพส่งออกค่ะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่ามีแทบจะทุกอย่างนะคะตั้งแต่ของใช้รวมไปถึงของตกแต่งบ้านค่ะรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์คุณภาพส่งออกแต่ว่าราคาย่อมเยาด้วยนะคะที่นี่บ้านถวายนั่นเองค่ะปิดท้ายกันด้วยการจัดงานปาย Music Festival นะคะของทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 2-3 มกราคม 2559 นี้ค่ะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่นายวิรุณพันเทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายธนกฤษฉันทจรัสศิลป์นายอำเภอปายนางสาววาสนาไข่แก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกันแถลงข่าวการจัดเทศกาลดนตรีรับลมหนาวนะคะปาย Music Festival ค่ะนายวิรุณพันเทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าเทศกาลดนตรีรับลมหนาวปาย Music Festival เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการงานเทิดพระเกียรติและส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นการแสดงดนตรีที่ไม่เก็บค่าเข้าชมนะคะเพราะจัดขึ้นเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะให้กับทุกคนนะคะจากใจของชาวแม่ฮ่องสอนค่ะรวมไปถึงเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นการกระตุ้นรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ด้วยค่ะ พบกับความบันเทิงนะคะภายในงานนี้โดยคุณผู้ชมเองจะได้พบกับนักร้องที่มีชื่อเสียงระดับประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแอมสวลักษณ์นะคะคุณอุหฤทัยค่ะคุณมัมลาโคนิกคุณว่านธนกฤษนะคะคุณฟอร์ดศพชัยค่ะรวมไปถึงการแสดงดนตรีของนักดนตรีตำรวจและพัสดีของอำเภอปายนะคะซึ่งก็มีชื่อเสียงในขณะนี้นะคะงานปาย Music Festival จะจัดขึ้นในวันที่ 2-3 มกราคม 2559 ค่ะที่บริเวณลานด้านหลังเทศบาลปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ค่ะฝากเชิญชวนมานะคะคุณผู้ชมจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะกับงานปาย Music Festival นะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 2-3 มกราคม 2559 นั่นเองค่ะในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะคะหากคุณผู้ชมไม่รู้จะไปที่ไหนก็ไปฟังเสียงเพลงเพราะๆได้ที่นี่นะคะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทั้งหมดนี้คือข่าวสารในข่าวท้องถิ่นวันนี้นะคะกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ